ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้วนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาทุกคนมาดูการเล่นซ่อนแอบในบ้านฟรีที่เพิ่งอัปเดตใหม่ได้เลยค่ะ เย้ เป็นบ้านฟรีสไตล์อังกฤษด้วยนะคะ ที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเอง แล้ววันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊หูฟังของพี่ริต้าหายไปไหน คือพี่ริต้ากำลังจะเปลี่ยนระบบใหม่โดยการที่ใช้ไมค์แทนนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้หูฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่เพื่อที่พี่ริต้านะคะจะได้ create ผมทรงใหม่มาให้น้องๆดูได้นะคะ สังเกตว่าหลังๆพี่ริต้าเริ่มถักบงถักเปียให้พี่ริต้าใส่หูฟังคือมันไม่เห็นเลย แล้วก็เลยแบบว่าเอออยากโชว์นะคะ ปล่อยหวานปล่อยใจใดๆนะคะ ก็เลยแบบว่าวันนี้เราเลยไม่มีหูฟังนะคะ แต่ว่าก็ใช้ไมค์ตรงข้างหน้าเอานะคะ ก็แบบอยากลองดูว่าจะเป็นยังไง เออแบบว่าน้องๆคิดเห็นยังไงน้องก็แบบคอมเมนต์มาหน่อยนะหรือว่าน้องอาจจะบอกว่าพี่ริต้าเอาหูฟังกลับมาเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครชอบแบบนี้หรือว่าอยากเห็นพี่ริต้าแบบรังสรรค์ผมรังสรรค์ผมทรงใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็บอกได้นะคะแต่ถ้าเกิดพี่ริต้าใส่หูฟังอ่ะพี่ริต้าก็จะไม่สามารถรังสรรค์ผมใหม่อะไรได้นะคะ นอกจากปล่อยผมอย่างเดียวโอเค ก็นั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบในบ้านฟรีกันน้องๆนะคะ ที่จะมาร่วมเล่นซ่อนแอบกับเรานะคะ มีน้องคอปเตอร์ไทยรัฐนิวโชว์นะคะ น้องชาบูลาล่าแก้มคุริเอเชียโทมักนะคะ น้องใบบงใบใจนะคะ แล้วก็น้องมีนซัมเมอร์ฟอร์อีฟนะคะ อันดาอะตอมอันนู แล้วก็นิดาคนสวยเองคระนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็แต่งตัวกันในธีมฮาโลวีนนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่สิ้นเดือนนะคะ ก็แล้วก็ใครนะคะเนี่ยอยากได้เสื้อสีส้มนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะ เป็นเสื้อริต้าคิทแคทนะคะพี่สีสีชมพูฟ้าม่วงก็สีส้มนะคะ วิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกด Roblox พี่ริต้าไลกิคอเคชั่นได้เลยนะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้แต่งตัวเป็นธีมฮาโลวีนแบบนี้นะคะ เข้ามากๆเลย <laughs> ฮ่าแล้วก็ใครที่อยากมาเข้ามาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทใน ไอ จี นะคะ ไอ จี rita underscore kitcat นะคะ ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เวลาที่อัดคลิปเนี่ยจะได้เข้ามาร่วมอัดพร้อมกันนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูการเล่นซ่อนแอบในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกฮ่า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 เราคงไม่ต้องสร้างลงสร้างรถเออสร้างรถก็ได้อะสร้างรถก็สร้างรถเย่พี่ริต้านั่งตรงนี้เฮ้ยจริงๆอยากนั่งชิลแต่ดูว่าไม่ทันโอเคสีส้มด้วยนี่โทมัสเราโทมัสรู้ใจรู้สึกไม่ค่อยชินนะไม่มีหูฟังอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรพี่ริต้าก็ไม่ได้ฟังอะไรในเกมอยู่แล้วในเกมมันไม่มีอะไรฟังพี่ริต้าคิดว่าน้องอาจจะแบบ trick or treat อยู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบเออมันไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไรไม่เป็นไรนี่พี่ริต้าโชว์สีผมด้วยเห็นไหมว่าพี่ริต้าเพิ่งไปทำสีใหม่มาน่ารักไหมน่ารักไหม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตื้อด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 ื้อเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่ริต้าจะเจอคนเยอะไหมเพราะว่าบ้านอะมาหลังเล็กมากถ้าพี่ริต้าเจอไม่ครบนี่พี่ริต้านะคะควรปิดช่องได้แล้วอุ้ยนั่นนะคะว่าแล้วนะคะว่ากว่าจะไปถึงที่ทางสร้างบ้านได้นะคะจะต้องผ่านขีปนาวุธไปก่อนแปดสิบห้าอันนะคะ สภาพกว่าจะไปได้แล้วแล้วโทมัสชอบกินไก่พืชเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ถึงบ้านเลยละกันอุ้ยน่าจะใกล้ถึงแล้วน่าจะถึงพอดีถึงยังเนี่ยถึงแล้วนะโอเคลงนะลงนะไปลงลงเอายังไปต่ออีกแต่พี่ลิต้าลงแล้วว้ายถอยกลับมาเดี๋ยวนี้เลยน้องเขาจะรู้ไหมว่าพี่ลิต้าลงแล้วโอ้นี่นะคะเราเอาหลังนี้แล้วกันนี่น้องบอกอะไรเนี่ยอ้าวโดนทิ้ง <laughs> พวกนั้นนั่นแหละโดนทิ้งกลับมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะนี่นะคะคือบ้านหลังที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาแอบกันดึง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 นี่คือบ้านสไตล์ยุโรปนะคะเป็นสไตล์อังกฤษมีทั้งหมดสามชั้นนะคะมาดูเอ่อรอบๆบ้านน้องก็สามารถแอบได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวพี่ลิต้าบอกให้น้องไปแอบกันเลยละกันพี่ลิต้าคะล้อหลุดไว้แอบเลยค่ะแอบได้เลยค่ะน้องบอกโอ้โหอะไรเดี๋ยวพี่ลิต้าหนูสาแต่งตัวมาซะสวยหรูนี่หนูจะต้องไปแปลงร่างแปลงโฉมเป็นขาวดำแล้วเนี่ยโทมัสบอกแอบเสร็จแล้วค่ะตลกค่ะพี่ลิต้าจะหันหลังกลับไปนะคะเราจะไม่ดูเราจะไม่ดูนะคะนี่พี่ลิต้าจะเข้าไปอยู่ในนี้นะคะน้องจะได้เห็นว่าเราไม่ดูจริงๆนะเอาชื่อออกด้วยนะคะให้เวลาแอบสิบนาทีนะคะเท่านั้นระวังหลุดด้วยแฮ่ๆแอบกันได้เลยจ้าเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ตอนที่น้องเสร็จแล้วเนาะโอเคค่ะแปดปีผ่านไป <laughs> ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ไปกันสักทีไปไปกันเถอะ <laughs> หลังจากที่ผ่านไปแปดปีเฮ้ยนี่เราต้องเปลี่ยนบ้านเป็นสีส้มหน่อยถึงแม้มันจะเป็นบ้านอัปเดตใหม่ must be closer to โอเคโอเคเขาบอกว่าให้เราต้องอยู่ใกล้กว่านี้นี่บ้านสีส้มช่วย เฮ้ย <laughs> เรื่องอย่างนี้เรื่องอย่างนี้เด็กที่เขาปลอมตัวพี่ลิต้าขอโทษพี่ลิต้าไม่รู้อ่ะแล้วปรับเป็นสีเดิมยังไงก็ไม่รู้ขอโทษขอโทษขอโทษ บางคนอาจจะแบบกำลังปลอมตัวให้มันแนบเนียนให้มันกลืนแต่ว่าพี่ลิต้าดันใส่สีส้มฮ่าฮ่าเราจะเขียนกันตั้งแต่แรกเลยนะคะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาอืมไปไปกันจ้าหนูจ๋าตรงนี้มันต้องมีใครบ้างล่ะเจอหนูจ๋าหน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านมันเป็น location ที่ดีนี่ไงเจอแล้วหนึ่งเจอหนึ่งใครเนี่ยไหนใครเธอคือใครแง่คุริฮ่าฮ่าว่าแอบไม่เนียนก็ต้องไปเรียนมาใหม่นะหนูจ๋านี่ตรงฝั่งนี้มีใครไหมอ้าวเจอสองนี่ได้เพื่อนแล้วคุรินี่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเธอคือใครวายอะตอมนะคะอะตอมโถ พวกริมริมขอบเนี่ยอาจจะมีนะคะตรงเนี้ยแล้วตอนนี้คือเหมือนบูเขาเพิ่งอัปเดตอ่ะอ๋อเป็นหน้าผาเหรอเฮ้ยตรงนี้มีหน้าผาด้วยเพิ่งรู้เหมือนบูอะเขาเพิ่งอัปเดตไม่ให้เราไม่ให้เราบินนะคะน้องบอกเดี๋ยวส่องไฟให้ค่ะ มาค่ะส่องไฟเลยชาบูชาบูชาบูดีมากค่ะอะตอม แถวนี้มีใครอาบ่าวอะตอมมาอยู่บนหัวพี่ลิต้ามา มา มา มาอยู่บนหัว เออ แล้วก็ส่องไฟซะ อ้าว ลงไปซะแล้ว ลงไปซะแล้ว จะให้ส่องไฟซะหน่อย เดี๋ยวเราก็เดินกันไปกันไปไปกันมาแล้วพี่ริต้าก็ไม่มีใครแล้วน่าจะอยู่ในบ้านกันหมด เพราะบ้านมีหลายชั้น เราไปกันเลยดีกว่า คนจะมีสิทธิ์ไหมคะ รอบบ้านจะมีไหมเนาะ ประตูไม่เปิด โอเค อะตอม อะตอมมานี่ อะตอมมานี่ มาขึ้น ขึ้นไหลพี่ริต้า จึง เย่ เรามีคนถือไฟฉายให้แล้ว เราจะได้ถือรถเข็นอย่างสบายใจเฉิบจะดึง เราเริ่มหาจากข้างหน้าบ้านก่อน ตอนนี้เราเจอแล้วสองคนนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูในห้องลับอีก น้องอาจจะไม่รู้ว่าพี่ริต้ารู้ห้องลับแล้ว ถ้าเกิดน้องไม่ได้ดูคลิปล่าสุดพี่ริต้าน้องจะไม่รู้เลยพี่ริต้ารู้ห้องลับแล้ว ต้องดูเพดานให้ดีด้วยนะคะ เด็กเขาเขาแสบนะคะ เด็กกลุ่มนี้ แอบเจอสามค่ะ เอ้ยเกมเร็ว เจอสามเธอคือใคร ใครอะวายอันดา ฮ่าฮ่าอนุบอกเห็นพี่ขี้ตา น้องอยู่ไหน ทำไมน้องเห็นพี่ริต้า คือตรงนี้มันเป็นที่แอบแบบเบสิกมากๆเลยอะ ตรงนี้ต้องมีใครสิ ในเนี้ย ในเนี้ย ในเนี้ยมีใครปะ ไม่มีค่ะ ไม่มีคน ไม่มีก็แล้วไปค่ะ พี่ริต้าขอดูพื้นหน่อย ว่ามีหมึกกระดึบอยู่หรือเปล่า อ๋อ ไม่มี ไม่มี ไม่มีใครอยู่ค่ะ โอเค งั้นเราไปชั้นล่างกัน น้องบอกได้เลย ออกได้เลยค่ะ พี่ริต้าเจอใครแล้วออกได้เลย ข้างล่าง โอ้โห ดูดิ ดูเด็กป่วนดิ ท้าทายอำนาจซืดนะคะ น้องบอก นี่ มีคนท้าทายอำนาจซืดเนี่ยเจอละ เจอสี่ ท้าทายอำนาจซืดเข้าไป เธอคือใคร ท้าทายอำนาจซืด ลาล่านะคะ ลาล่า แหม ท้าทายอำนาจซืดทั้งหลายเนี่ย เจอละ เจอห้า ท้าทายอำนาจซืด คอปเตอร์นะคะ อันนี้น่าจะคอป ไปเลยครับคอปเตอร์ ท้าทายอำนาจซืด มีอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ย เครื่องซักผ้า ง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้เฮ้ นี่เราดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะทะลุไปห้องมืดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะยังเข้าไปแอบในห้องมืดกันอยู่หรือเปล่า เรามาดูที่ปกตินี่ก่อน ดูนะคะ ทุกซอกทุกมุมทุกช่อง เพราะเด็กๆสามารถมาแอบได้หมดเลย เอ้าเจอ เจอหก เธอคือใครเนี่ย เจอหกแล้ว แก้ม ว้า เร็วจังเลย เกมเร็ว เจอแล้วหกคน เหลืออีก น่าจะเหลืออีกสิบเอ็ดคน <laughs> ก็เยอะนะ ห้องน้ำไป ห้องน้ำ เมื่อกี้เราไปห้องน้ำชั้น ชั้นหนึ่งมาแล้ว อันนี้เป็นชั้นใต้ดิน ไม่มีค่ะ โอเค รอดไป ไป เราไปดูที่ลับกัน ดูที่ลับกันค่ะ โอ้โห ต้องมีคนอยู่ในนี้แน่นอน ดีนะ เราพกอะตอมมา มาแล้วค่ะ น้องมีน เจอเจ็ด ว้าย ท้าทายอำนาจมืด <laughs> ดีที่เราพกไฟฉายมานะฮะ มันอาจจะมีใครอยู่หรือเปล่า เคยทรมาน แต่ฉันเริ่มด้านชา อ้าว ขอบคุณค่ะ แล้วบอกตู้เกมของมีนหรือเปล่า อย่างน้อยก็ไม่ใช่คนแรก มีนบอกนะคะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่คนแรก ตู้เกมของมีนนะคะ เมื่อกี้ อ่ะ ได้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  อย่า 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 เจอ กำลังจะมีคนหนีการจับกุมค่ะเมื่อกี้ เจอแปด เธอคือใคร เห็นนะ กำลังหนีการจับกุมอนูนะคะ อนู โอเค ห้าห้าห้า ไป ข้าง ข้างตรงนี้หมดแหละ เดี๋ยวนะ ดูดีๆค่ะทุกคน อ่า นี่ไงถึงบอกว่าให้ดูดีๆ เคยทรมานแต่ฉันเริ่มด้านชา ถือว่าเนียนเนียนเนียนอยู่นะ เฮ้ยอะตอมส่องไฟฉายให้หน่อย ดึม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 เราไม่สามารถเข็นเขาออกมาได้ เราขอวางอะตอมก่อน มีคนอยู่ไหมอะตอมน้องอะตอมบอกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้คืออะไร ไม่มีคนอยู่เหรอ เตียงมันหันมาทางนี้ค่ะ อ๋อ ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม ไม่มีคนอยู่ แล้วใครเขาสร้างไว้เนี่ย สร้างไว้หลอกเรา น้องบอกไม่มีค่ะ โอเค ไปขึ้นหัวเหมือนเดิม ไปกันต่อค่ะ ยิงเธอ อ้าวแป๊บนึง เราขึ้นได้แหละ ไม่มีอะไรแหละ แล้วทางขึ้นอยู่ไหนนะ อยู่เนี่ยเหรอ อยู่ด้านไหนเนี่ยทางขึ้น <laughs> อะตอมคงงง พี่ริต้าเล่นอะไรเนี่ย หนูจะกลับบ้าน พี่ริต้าก็จะกลับกลับยังไงอะรูไหนอะทางมันอยู่รูไหนอะ <laughs> หาทางกลับไม่เจออะกลับไม่ได้ กลับทางไหนอะใช่ทางนี้เหรอ หาทางกลับไม่เจออะอะตอมช่วยหาหน่อยสิ กลับทางไหน พี่ริต้ารู้สึกว่ามันเป็นบล็อกนี้ อ๋อนี่ไง ได้แหละ โอเค มามามาต่อไปเราจะไปดูชั้นบนกัน ใครอะอ๋ออนุ ไป ดูชั้นบนกันค่ะฟรึง ชั้นบนไม่น่าจะมีใครอยู่มากนะ มันดูเป็นสถานที่ที่ก็แอบไม่ได้ เอ๊ะ กล้องวงจรปิดเหรอ แล้วกล้องมาตั้งอะไรตรงนี้น่ากลัว ไม่มีใครอยู่เลยอะตอนนี้เราเจอแล้วแปดคน เรายังไม่ได้ไปหาหลังคาค่ะ หลังคานี่คือจะเป็นโซนสุดท้ายนะคะ ให้เขาท้าทายอำนาจมืดกันไปก่อน ไม่มีใครมาแอบชั้นนี้เลยเหรอ Amazing Thailand เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่ละกัน แต่ว่าตรงนี้มันออกไปยังไง เราต้องไปจากหน้าบ้าน ไป ไปหน้าบ้านกันสวัสดีพูดว่าฉันต้องการเธอจัง โอ๊ย คอปเตอร์อย่าป่วน อะตอมเหมือนรู้ใจ ในกันทีเรียกว่ารัก ใครแกล้งเนี่ย มีคนแกล้งพี่ริต้าด้วย ใคร เขาอยู่ไหนเนี่ย ท้าทายอำนาจมืดนะฮะ เออโอ๊ยทำไมมันขึ้นไปยากนี่น้องขึ้นไปยังไงนี่ น้องบอกสร้างตลาดกันนะคะ ขึ้นไปยังไงอะอะตอมช่วยหน่อยดีอะตอมฮึบเร็วต่อบันไดเร็ว ไม่ต่ออะไรตรงนู้นนะมาต่อตรงนี้แล้ว ใครเนี่ยใครมาช่วยพี่ริต้าเนี่ย ต่อบันไดให้หน่อย เนี่ยได้แล้วได้แล้วฟึบไป นี่นี่นี่มีใครอยู่ในนี้วะสงสัย พวกเธออยู่ใสหรือเธอจะอยู่ตรง อุ้ยหัวติดหรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกล ใช้เวลาเดินเจอแล้วค่ะ เจอเก้าเธอคือใคร จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิต พี่ลิต้าช่างไก่บูเฮ้ย นี่แกล้งพี่ลิต้าเหรออะตอม มีคนอยู่บนนี้ไหมอ่ะ เหมือนจะไม่มี ถ้ามีเราต้องเห็น เอ๊ะ มีมีมี เจอสิบ เธอคือใครคะ เจอสิบ เมื่อกี้เหมือนมีอีกคนนึงด้วย เจอใคร เจอสิบ เธอคือใคร วีต้าอะมา มาอีกคนนึง อย่าคิดว่าจะหลบหนีการ การจับกุมนี้ไปได้ โอ้ย โอ้ย ออกไป มาแล้ว เจอสิบเอ็ด เธอคือใคร ทำตัวแนบเนียนนัก เธอคือใคร เอเชียนะคะ เอเชีย ยังมีอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่นะคะ มี แต่ตรงนี้ก็เจอไปได้ถึงสิบเอ็ดคนเลยนะ พวกโทมัสเขาอยู่ไหนเนี่ย ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มี แล้วคนนอกนั้นเขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เหลือ เหลือ เหลือใครเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เหลือใครคะ รายงานตัวหน่อย เพราะว่าไม่งั้นพี่ริต้าจะไม่หาต่อแล้ว เหลือสี่คนค่ะนิดาโทมัสฟอร์อีใบบุญ โอเค พี่ริต้าให้น้องใบ้หน่อยนะคะ ว่าน้องอยู่ชั้นไหน โทมัสบอกอยู่ชั้นสอง ชั้นสองคือชั้นบนสุด ใช่ไหมนิดาก็ชั้นสอง ทุกคนอยู่ชั้นสองหมด โอเค น้องบอกว่าอยู่ชั้นสอง จัดไป ชั้นสองนี่มันไม่มีที่แอบนะจริงๆแล้วอ่ะยินบอกออกก่อนนะคะ แม่ได้ไปกินข้าว โอเคค่ะ ชั้นสองฮีโร่หรือมันมีห้องลับที่พี่ริต้าไม่รู้ ห้องลับอีกแล้วเหรอ เอาจริงตู้เซฟน่าสงสัยมาก แต่พี่ริต้าลองเอารถเข็นไปเข็นแล้วมันไม่มีอะไรอะ ไปแอบตรงไหนกันเนี่ย แนบเนียนจังเลย แล้วพี่ริต้าทะลุไม่ได้ด้วย ประเทศไทยน้ำตาไหล ทะลุก็ไม่ได้ ทั้งสามคนบอกอยู่ว่าอยู่ชั้นสอง มันต้องเป็นไอ้ตรงนี้แน่ๆเลย หมอนเหรอ ขอดูหมอนก่อน เช็คนะคะ เช็คหมอน หมอนไม่มีอ่ะ จะอยู่ตรงไหนที่มันแนบเนียนขนาดนั้น มันขึ้นไปได้หรือเปล่า หรืออยู่บนหลังคาเหรอ บนหลังคาไม่มีนะ คือห้องมันเล็กมากเลยจนงงว่าสามคนแอบกันตรงไหนแล้วทำไมพี่ริต้าหาไม่เจอ แต่เอาจริงพี่ริต้าแอบหลอนเสื้อผ้า แล้วอยู่ชั้นสองกันหมดแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย คือตอนนี้อ่ะเล็งว่าเป็นหลังคาแล้วนะ เพราะว่ามันไม่งั้นน้องจะอยู่ตรงไหนได้อะหรือจริงๆแล้วเส้นผมบางภูเขาอะไรอย่างเงี้ยหรอ แต่พี่ริต้าสงสัยไอ้เตียงอันนี้มากเลยอะเพราะว่ามันมันดูเหมือนอาจจะแอบได้นะ มันไม่มีอะมันจะชั้นสองได้ยังไงอะมีคนสร้างตู้เซฟตรงนี้ค่ะท้าทายอำนาจมืด มีคนสร้างตู้เซฟตรงนี้ โอ้ยยากจังเลยอะ สุดๆ ยากสุดๆ อือหือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยวางอีกแล้ววางอีกบนหลังคาเหรอ ตรงนี้มันจะแอบได้ยังไงอะมันคือข้างนอกแน่เลย ข้างในมันจะแอบได้ไงอะทุกคนดูดิ มีตรงไหนแอบมาเป็นที่เปิดทางนั้นเลย ไปเถอะพี่ริต้าว่าข้างนอก เฮ้ยหรือน้องอยู่บนต้นไม้ตรงนี้เหรอ ขึ้น อะตอมช่วยด้วยอะตอมสร้างบันไดหน่อย มาสร้างตรงนี้เร็ว เร็วอะตอม เดี๋ยวเบาะแสหายไม่ใช่หรอก เดี๋ยวเบาะแสหาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเขาอยู่ตรงนี้กันแน่ๆเลย คือพี่ริต้าบันไดโหอะตอมไม่รู้งานน่ะพี่ริต้าต้องการบันไดแฮชแท็กอะตอมไม่รู้เรื่องพี่ริต้าติดแล้วเนี่ยอะตอม เอ้ย อะตอมไม่เป็นไรเราทำเองเถอะดูจากสภาพแล้วเราทำเองดีกว่าอืมได้แล้ว ไป ไปตรงเนี้ยได้ตรงเนี้ยได้ฟึบ ขึ้นมาได้แล้ว พี่ริต้ากำลังสงสัยว่าคนที่สร้างตู้เซฟนี่อาจจะเป็นอะตอม อะตอม ลบ prop หน่อยเอออยากรู้ว่าอันไหนมาจากอะตอมอันไหนมาจากท้าทายอำนาจอ่าเพราะอันนี้มาจากท้าทายอำนาจมืดอันนี้มันอยู่ตั้งนานแล้วอะไม่มีอะไรเฮ้ยน้องอยู่ไหนอะเมื่อกี้มันตู้เซฟมันเกิดมาจากตรงเนี้ยต้องมีคนอยู่ในเนี้ยแต่อยู่ไหนเนี่ยสิเฮ้ย เด็กๆอยู่ไหนสามคนพี่ริต้าไม่อยากยอมแพ้เลยอะคือมันง่ายมากเลยนะอยากทะลุมากเลยจังหวะเนี้ยแต่ว่ามันทะลุไม่ได้หลังคามันก็อยู่ไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเดินครบรอบหนึ่งแล้วเนี่ยไม่หลังคามันอยู่อยู่ไม่ได้นะมันหรือมันมีห้องลับที่พี่ริต้าไม่รู้อยู่เฮ้ยพี่ริต้าว่าอาจจะต้องลองวางอะตอมแล้วแหละอืมเพื่อที่พี่ริต้าจะเข้าไปเช็คเองสงสัยห้องนี้มาก ไป วางอะตอมลง และพี่ริต้าบอกตัวเล็ก ขออนุญาตนะจ๊ะ เพราะพี่ริต้าอยู่ในโหมดจริงจังมาก จะเข้าไปสืบเสาะหาข้อมูล ในนี้มีใครไหม นี่มันเห็นแบบโป่งโล่งแจ้งอย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ไม่มี อ่ะ ตรงนี้มีใครไหม ไม่มี เฮ้ย มันเห็นโป่งโล่งแจ้งอย่างนี้เลย ไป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  มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ สงสัย สงสัย ไม่มีใคร เฮ้ย ไม่มีอ่ะ เอ้ย เครียดเลย น้องบอกทำไมมาหาหลังคาอ่ะ น้องบอกชั้นสองไม่ใช่หรอคะ ทำไมมาหาหลังคา ก็พี่ริต้าหาชั้นสองไม่เจออ่ะ ก็เลยไม่อยากจะเชื่อน้องอ่ะ น้องอาจจะคิดว่าหลังคาก็คือชั้นสองอะไรเงี้ย เออ ก็เป็นไปได้หรือเปล่า นั้นถาม ถามเด็กๆอีกทีนึงไหมว่า ว่าตกลงมันคือหลังคาจริงๆหรือ หรือ หรือเปล่า ไปแอบไหนกันเนี่ย อุตส่าห์ทำตัวเล็กแล้วยังไม่เจอเลย ต้องขอคำใบ้เพิ่ม อยากได้คำใบ้เพิ่มพี่ริต้าอยากหาเจอจริงๆ ขนาดอะตอมยังงงทำไมพี่ริต้ามาหาหลังคา แต่นะแป๊บนึง มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันเป็นไปได้ไหมต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นไปได้ปะ โอ้ ตกเลย เครียดเลยอะอยู่บนต้นไม้เงี้ยเหรอ เฮ้ย คือข้างในบ้านพี่ริต้าหาแล้วมันไม่มีจริงๆ ถ้ามีพี่ริต้าก็บอกว่ามีไปแล้วสิ ขอคำใบ้เพิ่ม ขอคำใบ้เพิ่มค่ะ นิดาบอกว่าสีขาวค่ะ ยากเลยเดี๋ยวนะ สีขาว ทุกคนอยู่ที่เดียวกันใช่หรือไม่ ทุกคนเริ่มบอกว่าทุกคนอยู่สีขาว แล้วทุกคนอยู่ที่เดียวกันใช่หรือไม่ น้องบอกไม่รู้ค่ะ แปลว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะที่เดียวกัน โอเค พี่ริต้ายิงคำถามไปอีกว่า น้องอยู่บนหลังคาหรือเปล่าคะ หรือว่าอยู่บนชั้นสองจริงๆ อยากรู้ว่าชั้นสองของน้องมันคือหลังคาหรือมันคืออะไร น้องบอกจะให้เฉลยเลยไหมคะ พี่ริต้าขอหาก่อน น้องบอกจะให้เฉลยเลยไหม ขอหาก่อน ถามเนี่ยว่าอยู่บนหลังคาหรือว่าอยู่บนชั้นสองจริงๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ในนั้นมีการโคนสีขาวล้วนทั้งหมดเลยค่ะ เข้าออกยากมากๆ ในนั้นมีการประมาณตรงหลังคาสี่คนหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ หยุดพิมพ์ได้ ตรงนั้นมีการสีขาวล้วนทั้งหมดเลย เข้าออกยากมากๆ มีกันสี่คนประมาณตรงหลังคา โอเค ได้ เดี๋ยวจะไปหากัน ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปก่อน จริงจังมากค่ะ อยากจะถามมีคำถามหนึ่งว่าอยู่ในหรือตัวบ้าน แต่ว่าแค่แค่นี้น้อง แค่ที่น้องบอกตอนนี้ก็ ก็ดีมากแล้วนะคะ เข้าออกยากมากๆ เพราะพี่ริต้าบินไม่ได้ไง ไม่งั้นพี่ริต้าคงบินไปแล้วแหละ หรือมันคือในห้องน้ำ น้องอยู่กันหมดเลย ใต้ในอะหาไม่เจอ หรือว่า นี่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  อันนี้คืออะไรเนี่ย อู้ ฟ้าร้อง ตกใจ นี่นี่พี่ริต้ากำลังสงสัยว่าน้องอะอยู่ในในในมุมนี้หรือเปล่า โอ้ยถ้าพี่ริต้าไอ้นี่ได้นะ พี่ริต้าเจอสิบสองท่าโป้งเร็ว พี่ริต้าหนูเผลอวาร์ป แปลว่าเหลืออีกสามคน เพราะว่าน้องบอกว่าน้องมีมีมีน้องคนนึงบอกว่าเผลอเผลอวาร์ปนะคะ พี่ริต้าสงสัยไอ้รูพวกนี้แหละ ว่าว่ารูเนี่ยมันจะสามารถไปได้ มันน่าหงุดหงิดที่เราไม่เห็นน่ะเออใครอ่ะ เอ้าใครอ่ะ คือน้องลงมาเองอย่างนี้ก็ได้เหรอเธอคือใครใบบุญอ๋อใบบุญใบบุญตัวขาวจริงๆแต่ใบบุญอยู่ไหนเฮ้ยอะไรโทษติดดูอะตอมดิโอ้ยอะตอมอย่าบอกนะตรงนี้คือที่ที่บอกกันว่าเขาออกยากมากๆอ่ะเฮ้ยพี่ลิต้าติดด้วยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตลกเลยนะทำไมไม่ออกก่อนลูกอยู่ไหนกันนะแอบกันคนแหละแต่ว่าเผลอวาร์ปมาโอ้ยเหนื่อยมันคือห้องไหนเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ก็ทะลุได้นะจุดบอดเยอะมากอะจุดบอดที่สามารถทะลุได้อะน้องบอกยอมไหมคะไม่ยอมค่ะให้แบตหมดกันไปข้างหนึ่งให้พี่ลิต้าไม่ยอมด้วยโหพี่ลิต้าไม่ยอมด้วย <laughs> พี่ลิต้านะคะเป็นคนใจนักเลงมีอาจฟื้นจริงๆตรงนี้ไม่ใช่แหละตรงนี้ไม่ใช่แหละดูแล้วไงส่องแล้วตรงนี้อาจจะใช่ตรงนี้เป็นไปได้หรือหรือเรามาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เรามาแล้วหรือเปล่าหรือว่าในโครงนี้นี่มันทะลุขึ้นไปได้หรอระวังคลิปยาวนะคะไม่เป็นไรค่ะให้คนดูเขาดูกันไปจนตาแฉะเอ้าใบบุญได้ปล้นคุณอย่างปลอดภัยอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล้นอย่าพึ่งปล้นอย่าพึ่งปล้นน้องๆอย่าพึ่งหัวร้อนกันนะฮะอยู่ตรงไหนกันเนี่ย <laughs> อยู่ตรงไหนกันคลิปยาวก็ให้มันยาวไปเลยอยู่ตรงไหนกันพี่ริต้าไม่ยอมง่ายๆค่ะระดับนี้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าใช่ค่ะระดับนี้แล้วเรานะคะเป็นระดับ professional แล้วถ้าเกิดเรายอมง่ายๆนี่เราเสียชาติเกิดเลยนะฮะมันมีมันอาจจะมีที่ลับอีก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 ที่หนึ่งที่พี่ริต้าไม่รู้หรือเปล่าอะเออตรงนี้ตรงนี้เหลืออีกที่หนึ่งไม่ยอมแพ้มันคือตรงนี้หรือเปล่าแต่ตรงนี้มันมันเข้ามันคือมันเข้าไปยังไงอะนอนเหรอเดี๋ยวนะเข้าออกยากมากๆหนูไม่สามารถแอบได้แล้วใช่ไหมไม่ได้แล้วค่ะแอบไม่ได้แล้วไม่ให้แอบแล้วค่ะเอออยากรู้ว่าว่าตรงไหนอะเอ้ยไม่อยากยอมแพ้อะเนี่ยเราต้องปลอมตัวเป็นน้องนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าน้องเขาแอบตรงไหนกันความพยายามอยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นแหละมาถึงขนาดนี้แล้วพี่ริต้าไม่ยอมแพ้หรอกนะมันต้องอยู่บนหลังคาสักอันน่ะจริงๆพี่ริต้ามีความเชื่อทำไมไม่มีเฮ้ยไปแอบกันตรงไหนเนี่ยห้องนี้เหรอมันต้องมีดิต้องมีสักอันต้องมีสักอันเฮ้ยพี่ริต้าเริ่มเหนื่อยแล้วอุเริ่มเหนื่อยแล้วอุหัวทะลุแล้วดูพี่ริต้าดิเริ่มเหนื่อยแล้วอุเฉลยเลยดิไหมเนี่ยยอมแพ้เราก็ได้นะมันมาถึงจุดจุดนี้แล้วอะคือเราก็ก็หาไม่เจอแล้วอะห้องน้ำเอาไปแล้วก็เอาไปแล้วทุกห้องอะมันไม่มีอะหาไม่เจอแล้วแหละโอเคงั้นเรายอมยอมค่ะเฉลยเลยบนหลังคาแน่เลยอะหรือหรือเมื่อกี้อาจจะมีจุดบอดอะไรที่พี่ริต้าข้ามไปแต่ตรงตรงนั้นเลยอะเฉลยเร็วเฮ้ยเรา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 ก็ขึ้นไปรอชั้นสองนี่เราออกมาทำไมเนี่ยน้องบอกชั้นสองไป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 ไหนไม่เห็นมีตัวแมลงสาบอะไรออกมาเลยค่ะอยู่บน เอ เอฟ เค เหรอพี่ริต้าวางเตียงตรงหลังคาค่ะนั่น <laughs> ว่าแล้วหลังคาอ่ะออกไปข้างนอกก่อนว่าแล้วว่าแล้วหลังคาแต่แต่หลังคาพี่ริต้าก็หาไม่เจอแล้วจริงๆทุกคนมันเกินความสามารถไปมากเลยอ่ะโอ้โห Wait เดี๋ยวนะ พี่ริต้าจะทำยังไงให้ให้หาน้องเจอแป๊บนึงนะ โอ้โหแป๊บนึงนะ เราจะทำยังไงให้หาน้องเจอได้อะตรงนี้มันทะลุได้ปะทะลุไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะ แล้วเข้าไปแอบกันได้ไงอะเฮ้ย ตัวอะไรนี่ เข้าไปแอบกันได้ไงอะโห เกิน เกิน ไม่น่าเลย คือรู้เลยว่าถึงหาต่อไปก็หาไม่เจอค่ะทุกคน คือแบบ เออ ดีแล้วที่เราเลือกยอมแพ้ ไปค่ะ มา เจอแล้วเนี่ย เจอแล้ว เข้ามาไหมคะ เข้าเหรอ ไม่เข้าค่ะ เจ็บใจ ใช้ป้ายคุยกันด้วยค่ะ เจ็บใจค่ะ แต่หายังไงก็หาไม่เจอแหละ อืม เราทำดีที่สุดแล้วจริงๆทุกคนไปะอะตอมมองไหนอ่ะ ไม่ได้มองเมื่อกี้ มาตรงหลังคา อะตอมขึ้นไม่ได้ มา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 อ๋อ อันนี้ซัมเมอร์อะตอมอยู่ไหน อ๋อ โอ้โห นี่มัน ที่ลับเหรอ มันคือห้องลับอีกแบบหนึ่งที่พี่ริต้าไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้อะโอ้โห ห้องลับแบบที่ต้องเอาห้องนอนเข้ามา ไม่น่าเลย มาปิดคลิปค่ะ มาปิดคลิปหน้าบ้านเร็ว โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นซ่อนแอบในวันนี้นะคะ ก็ดูเดือดกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็น้องๆเก่งมากๆเลยที่ขึ้นไปแอบบนหลังคาอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่น้องนะคะ จะได้เข้ากลุ่มครอบครัว คิทแคท ตรงโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ที่มีเขียนข้อคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะ น้องจิ้มไปนะคะ แล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เวลาพี่ริต้าอัดคลิปจะได้ส่งลิงก์เซิร์ฟวีนะคะ มาให้น้องๆเข้ามาอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเอง แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มีสีสีนะ ชมพูฟ้าม่วงและสีส้มนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ วิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกคอมเคชั่นได้เลยนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยากมากๆเลยอ่ะ